ครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะ ท่านอาจารย์โอก็มาแล้ว ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธาน
ชมรมอีกแล้วเหรอ
ก็ยิปซีเมื่อวานสหวันนี้มาชมรม
อ๋อ2 วันที่แล้ว
ไปวันละเพจ เพราะมากเพจเขาให้แชร์ไม่ได้เดี๋ยวบาป
มีความผิดใหญ่หลวง เพราะฐาน
โทษฐานใช้เพจมากเกินไปเจ้า ก็เลยได้แค่วันละเพจนะ
ทำไมผมโอ้ดูร่วงลง พระหันที่หวีแล้วใช่ไหม หวีใหม่ ปวดแขนมาเริ่มปวดแขนมาระบม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรักษาแล้ว
โอ้ยกขึ้นมาแล้วติด มาค่ะ
เขาจำกัดไม่ให้ อาจารย์ท็อปแชร์แล้ว
ไม่เคยได้บริหารแขนอย่างที่หมอบอกเลยนะ มันต้องอยู่ตรงผนังบ้านไม่มีผนัง
นี่ไง
ไม่ใช่โอ้ไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้ทั้งวันไง ถ้านั่งตรงนี้ทั้งวันก็อาจจะไปแอบไปยกแขนไต่เพดานเขาไต่ผนังได้อะไรอย่างเงี้ย ไปนั่งตรงนั้นจะไต่ผนังตรงไหน แล้วใครเข้ามาได้ยัง เอาในนี้ไปเลย
กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์
ชอบเหรอ เอามาเลี้ยงไหม
ไม่มันเด้งขึ้นมาเฉย
คุณนัทค่ะ46เราดูแค่3วันนะคะ
เราดูราย3วันนะครับนะ
เขาบอกว่าต้นเดือนหน้าวีซ่าญี่ปุ่นจะผ่านไหมครับ
เราดูแค่3วันนี้ครับว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรโดยมีอาจารย์โอเป็นประธาน ยังครับยังพิจารณาอยู่ครับยังไม่ได้ไปไหนนั้นยังไม่มีอะไรผ่านนะครับ
เขาดู 3วัน
มันเป็น 3วันนี้นะ
เพราะเราดูทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาอย่าถามสองพยางค์นะคะการงานการเงิน ความรักความรักสั้นๆขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟนหรือ
เป็นเมียน้อย เป็นชู้เป็นเด็กเสียเป็นเด็กเก็บ เป็นเด็กรับรองเป็นเด็กที่เขาเลี้ยงไว้ในสมัยมหาลัย
แล้วผู้ชายอ่ะ
ถ้าเป็นชายก็เป็น
โสดแต่งงานหรือมีแฟน
หรือเป็นเด็กเสียเด็กเก็บ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนผู้ชายนะ
เด็กเจ๊
<laughs>
เด็กเก็บเด็กเหลือง เด็กไม่เหลืองนะนะ
คุณฟ้าใสไม่ได้บอกอายุมานะคะพรุ่งนี้ขาย
มา เร็ว
ฟ้าใสพรุ่งนี้ขายของจะขายดีไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่ไปนะครับนะ คนลูกค้าเก่าๆจะมากินรู้แค่เนี้ย
ไม่รู้ขายของอะไรอะไรทำรู้เรื่องกินได้ไง
ไม่รู้สิ
ขายอะไรก็ไม่รู้นะ อาจารย์ท็อปบอกว่าจะมีคนมากิน
ใช่มากินอาหาร
คุณทราย42สะ <coughs> อ่านดีเลย
อะไรกำลังแชร์อยู่
อ่านที สามีที่ทิ้งเราไปเขาแค่โกรธหรือเขาไม่ต้องการเราแล้ว
เราดูแค่3วันนี้เราดูแค่ว่าดีหรือไม่ดีแค่นี้นะว่าไปทำหน้าไพ่เดี๋ยวเขาก็มา เขาแค่เพียงต้องการจะคุยกับคุณนั่นแหละในอนาคตนะ3วันนี้
ภายใน3 วันนี้เขาจะมาคุยกับเรานะคะ
เขาไม่ได้ทิ้งอะไรหรอกเพราะว่าตามจริงอ่ะเขาโมโหแค่นั้นเองแต่แค่เพียงว่า
มันเป็นเพื่อนกันได้นี่ หรือไม่ก็เป็นคนคุยได้นี่ค่ะ
กดแชร์ออกไปเซ
ไพ่ใบนี้มันเด่นเรื่องเพื่อนเรื่องการคุยเรื่องการเจรจาอาจจะตกลงกันเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
กดแชร์ออกไป กดแชร์เซ
ใครเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์อยากจะถามคำถามนะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูให้อาจารย์ด้วย แล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นอายุคำถามพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นอายุคำถามอาจารย์โอต้องลากตามอาจารย์ท็อปมาแชร์แล้ว
นะ อ่ะมาครับ นะติดต่อกันได้นะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
ยังไม่หมดเวลานะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามเอาสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาล บวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับครอบครูรับขันครูรับสอนขัน รับถอนขันครู รับสอนไพ่ยิปซีแจกใบเกียรติบัตรค่ะ และขายไพ่ยิปซีพร้อมตำรา ขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้ครับ แล้วผมตามนี้ครับ
อาจารย์ท็อปบารมีจอมเทพ เบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 และ ID Line AJTOP19 อาจารย์ท็อปตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ดูไพ่เทพพลังจิต
เดี๋ยวดูเวลาก่อนดิ
แล้ว ไม่หมดยังไม่หมด
9 นาทีกว่าแล้วนะเหลืออีก1 นาทีเศษ
ใครจะถามอีกไหมคะ บอกมาเร็ว ถ้าเกิดไม่บอกนะอาจารย์ออกจริงด้วยนะ
ก็ครบ10 นาทีเราไปนะครับนะเพราะว่าถือว่าหมดเวลาลงแล้วโดย
มีใครจะบอกไหมคะว่าจะดูอีก
มีอาจารย์โอเป็นประธาน อาจารย์โอก็มาเป็นประธานกันไปแล้วมาแล้ว
เดือน35ไม่มีผู้แชร์ค่ะ
ไลฟ์ซึ่งผู้แชร์นะครับนะ ถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์เองโดยอัตโนมัตินะ ไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์เองโดยอัตโนมัติ
คุณอ๋อ45พรุ่งนี้จะนวดได้ตามเป้าที่ตั้งใจไว้ไหมคะ
เดี๋ยวดูให้นะครับนะ
นวด
ให้พระครับต้องไหว้พระก่อนไปนวดนะ
แครอทพี่เขาจะซื้อเสื้อผ้าเราไหมคะ
ไม่
ไม่
3 วันนี้นะ
มีแค่นี้เหรอคะ
กดแชร์ออกไปแซ่
มีคนถามแค่นี้ใช่ไหม
เร็ว แน่ดูตาจานโอ้เร็วแน่ดู
ไม่อาจารย์โอใส่แว่นไม่มีใครเห็นลูกตาอาจารย์โอ
เร็ ว เร็ว ไม่มีใครถามอะไรใช่ไหมจะได้ไปแล้วหมดเวลา นะ
มี
มี
ซื้อหรือไม่ซื้อนะคะ ขอโทษทีค่ะ
ไม่ซื้อครับเป็นดาบ3ดาบเสียบหัวใจครับผ่านไปแล้วครับนะ
คุณอรนันท์ขอบคุณนะคะ
ไม่โกหกนะครับอะไรเป็นหน้าไพ่ออกมาเราตอบไปตรงๆอย่างนั้น
ให้มันขึ้นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ชายอะค่ะ นะคะ เป็นพระหรืออะไรอย่างเงี้ย นะคุณอ๋อนะ นวดนะคะ
กดแชร์ออกไป
อ่ะไปยัง
คนละ
มีใครถามอีกไหมนะคะ ไม่มีเราจะได้ออกนะ ดู6คน
9,999 แชร์ดูจานหน้าจานโอ
อาจารย์ท็อปอย่าทำหน้าอะไรแบบนี้ได้ว่า
<laughs> ไปแล้วนะ
อายเขาว่า